นครพนม จังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่เรียบริมแม่น้ำโขง นับเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความงดงามทางด้านทิวทัศน์ และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผู้คนต่างกล่าวขานกันว่า เป็นดินแดนแห่งความสุขเรียบริมแม่น้ำโขง จะเป็นจริงหรือไม่ อย่างไร วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวชมกันครับ ไปกันเลย สถานที่แรกที่จะพลาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือพญาศรีสัตนคราช แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม ประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง บนลานศรีสัตนคราช รูปลักษณะเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียร สร้างด้วยทองเหลืองทั้งองค์ มีขนาดกว้าง 4.49 เมตร สูง 10.90 เมตร น้ำหนักรวม 9 ตัน มีความสวยงาม โดดเด่น เป็นที่เคารพบูชาของชาวไทยและชาวต่างชาติ สถานที่ต่อมานั่นก็คือ พระธาตุนคร เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ ประดิษฐานที่วัดมหาธาตุ ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุ พร้อมกับองค์พระพุทธรูปทองคำและของมีค่าต่างๆ ที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายไว้ หากมีใครได้มีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครพนม จึงไม่ควรพลาดที่จะไปกราบสักการะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัวและคนใกล้ชิด สถานที่ต่อมานั่นก็คือ หมู่บ้านวัฒนธรรม 8 ชนเผ่าจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่บริเวณถนนสวรรค์ชายโขง เป็นสถานที่ที่ได้มีการจัดสร้างบ้านวัฒนธรรมทั้งหมด 12 หลัง ลักษณะตัวบ้านเป็นแบบบ้านยกสูง มีชานยื่นออกมา และมีการประดับตกแต่งให้สวยงาม ตามเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของแต่ละชนเผ่า เพื่อให้ผู้ที่มาเยือนจังหวัดนครพนม ได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนนครพนมทั้ง 8 ชนเผ่าในสถานที่แห่งเดียว สถานที่ต่อมาที่เราจะต้องไปให้ได้ คงหนีไม่พ้น ถนนคนเดินนครพนม ตั้งอยู่บริเวณสายเลียบฝั่งโขง โดยเริ่มตั้งแต่ลานศรีสัตนคราช ไปสิ้นสุดที่ลานตะวันเบิกฟ้า ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม และนี่นะครับก็เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวบางส่วนในจังหวัดนครพนมคำกล่าวที่ว่าจังหวัดนครพนมเป็นดินแดนแห่งความสุขเรียบริมแม่น้ำโขงคงไม่เกินความเป็นจริง ดังที่ปรากฏให้เห็นแล้วในวันนี้ ที่ที่มีความสุขที่สุด ที่ที่สงบที่สุด คงไม่มีที่ไหนจะเกินไปกว่านครพนมบ้านเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ